เออ
จ้ะ
จับปืนแล้วจะเอาจะเอาจะไปด้วย
เหนื่อยแล้ว
นี่ดูก่อนนะระวังโดน
ถามได้นะคะ
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
อันนี้ลูกผสมจะเป็นพุดเดิ้ลชิสุจ้ะพี่
อ๋อ อ๋อ แล้วที่เราว่ามันเหมือนแต้มนะ
ตะกิดตะกิด
อย่างนี้หนักสุดกี่โลคะ
อ่า น่าจะประมาณมีสี่ถึงห้าโลได้ค่ะ
สี่ห้าโลนะคะ
ต้องแล้วแต่ลูกค้าว่าจะเลี้ยงอ้วนแค่ไหน
อ๋อ ตัวประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้สี่พันห้าจ้ะ
สี่พันห้าใช่ไหม
ถ้าข้างบนเป็นชิสุแท้ห้าพันห้าจ้ะ
อ๋อ
มาดูดูดูมาแล้ว
อันนี้ข้อควรระวังเขามีอะไรบ้างอะพันเนี้ย
ข้อควรระวังเหรอ
จ้ะ
น่าจะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ
เหรอ
เพราะโดยมากลูกผสมจะแข็งแรงจ้ะ
จ้ะ
มาตัวบอล
อืม น่ารักนะ
เนี่ยหนูก็เป็นเพื่อนเล่นกับมัน
เข้าเข้าจะทนความคึกเขาได้ไหม
เฮ้ยได้อย่างนี้อย่างนี้